ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะ ไม่ได้ยินเสียงแน่เลย อืมเราอยู่กันที่หัวลำโพงแล้ว อุปกรณ์เยอะมาก ว้าว ว้าว ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีสัญญาณ แต่ว่าอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศานะคะ ขออภัยในความหน้าสดด้วยนะคะ <laughs> เพิ่งตื่นค่ะ ใครที่อยากมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ขามาแนะนำให้นั่งเป็น รถไฟธรรมดา เพราะว่าตอนกลางคืนมันก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิวนะคะ ใช่ดิ แต่ว่าตรงเนี้ยนั่งนั่งอยู่คนเดียวนะคะ นี่นั่งอยู่คนเดียว ก็เลยดึงแมสออก เพราะว่ามัน อยากสูดอากาศ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะ ไปถึงเชียงใหม่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้เรามาถึงห้องพักกันแล้วนะคะผม โอเค ก็เปิดเข้าไป ว้าว งอ โอ้โห นี่ภายในห้องก็ กว้างอยู่นะแม่ ไหน ดูห้องน้ำสิ อันนี้ของใช้ต่างๆก็จะเตรียมไว้แล้ว มีไดร์เป่าผมเอ่ย ใดๆ นี่ก็มี อ่า นอโอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเที่ยวกัน ขออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้เรากำลังไปวัดอุโมงค์นะคะ อากาศร้อนมาก ใครบอกเชียงใหม่หนาว ต้องใส่เสื้อ เสื้อกันหนาว
ไฟแดงไฟอะไร
แต่ว่าเป็นกันร้อน แล้วถึงแล้วจะถ่ายให้ดู โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่วัดอุโมงค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนวัดกัน โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปด้านในกันแล้วนะคะผม
แล้วทำน้ำจิ้มลงมา
อื
ทำน้ำจิ้มลงมาแล้วค่อย
ม ข้าวซอยน่องไก่ บะหมี่หมูกรอบ ว้าว ข้าวหมูแดงทอด ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปผาเงิบกัน ขณะที่เรากินข้าวอิ่มแล้ว เดินทางไปผาเงิบกันเลย ทุกคน ตอนนี้เราเป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปสำรวจน้ำตก ไม่ใช่น้ำตกสิ เป็นวังบัวบาน ผาเงิบกัน ไป ได้ยินเสียงน้ำตกเลย เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน อันนี้ก็เป็นข้างล่างค่ะ อุ้ย ร่วง สวยนะ แต่ว่าเขาไม่ให้ลงเล่นน้ำนะคะ อุ้ยเย็น โคตรเย็นเลย โอ้ยน้ำโคตรเย็นน่ะ สวยมากค่ะทุกคน แต่ว่าเขาไม่ให้เล่นน้ำนะ น้ำค่อนข้างที่จะแรง อยากลงไปข้างล่าง ไม่รู้ลงลงได้เปล่า
ไปยืนฝั่งนู้นป่ะ
เมื่อกี้เห็นสิ่งมีชีวิตตรงนี้ ไปไหนแล้ว นี่เขาได้ทำฝายกั้นชะลอน้ำไว้ นี่มันจะแรงแบบนี้ แต่อยากไปนั่งตรงนั้น
เปิด ตรงไหนน้ำตกอ่ะ
ว้าว วิวสวยมาก แต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นเนาะ เห็นยัง ว้าว วิวสวยมาก แต่ว่าเขาไม่ให้เล่นน้ำ ต้องสูดอากาศไว้เยอะๆตรงเนี้ย
อย่า
โควิด โควิดมันจะหายได้ยัง ชีวิตกูไม่เหลืออะไรให้ทำ
อยากได้มุมมุมนู้นปะมุมแมลงปะ
แต่เดินปฏิกขึ้นมาได้รำ ตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่า ทุกคนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาจะสี่ทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนอนกันแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้เตรียมตัวเดินทางไปเที่ยวที่อำเภอแม่ริมนะคะ จะเที่ยวให้ได้มากที่สุดเลย เพราะว่าจะกลับแล้ววันพรุ่งนี้ โอเค วันนี้ปิดไฟนอนแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Day two.
ตอนนี้เก้าโมงจะสิบโมงแล้วนะคะ เก็บของแล้วก็เตรียมตัวจะไปแม่ริมกันดีกว่าโอเค เจอกันที่แม่ริม ว้าว ตอนนี้สิบโมงจะครึ่งแล้วนะคะ ถึงน้ำตกแม่สา คนน้อย สวยด้วยแล้วก็เย็น ว้าว อันนี้เป็นชั้นที่ห้านะคะ โอ้ย ทางเดินก็ลำบากอยู่นะ สวยมาก เย็นด้วย แต่ว่าระหว่างทางก็ ก็อากาศเย็น ต้องใส่แว่น อุ้ย แต่ว่าเขาไม่ให้เล่นนะคะ เพราะว่าน้ำมันแรงหรือเปล่า ก็เหมือนน้ำตกธรรมดาทั่วไป แต่ว่าอันนี้มันน่าจะมีหลายชั้นนะ หมายถึงบันไดอะ โอ้ย เหนื่อย อืม ไปเช็คอินจุดแลนด์มาร์กกันดีกว่า สะพาน ว้าว สวย โอเค เมื่อกี้ลืมกดอัด ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหกนะคะ นี่ สวยมาก ขอแตะน้ำนิดนึง ถ้าไม่ได้เล่นก็ขอแตะนิดเดียว เย็น ขอโทษนะไม่ได้แหกกฎแต่ว่าอยากแตะ เย็นมาก โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะไปอุทยานแห่งชาตินะคะ เอ้ยไม่ใช่อุทยาน สวน ไม่ใช่สวน อะไรสักอย่างสวนพฤกษศาสตร์โอเคเจอกันแค่สุ โอ้สูงมาก ถ้าข้างล่างเป็นจระเข้อะ ไม่ค่อยความรู้ กระจก
มันสูงขนาดนี้ สร้างเขาแบบ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ เรากำลังจะไปเรือนกระจกนะคะ ว้าว บรรยากาศด้านหลังสวยมาก ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อน มีเยอะมากๆเรือนกระจกดูด้านหลังเป็นเรือนกระจกทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกอันนั้นอันใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปสำรวจด้านในกัน เย้ เหมือนจูราสสิก จูราสสิกเวิลด์ นั่นแหละ สวยมาก ด้านนู้นเป็น ภูเขา ขออภัยในความหน้าเงานะคะ ไม่ได้เงาสวยนะ โคตร love อะ เอาตรง บอกตรงนะ อือคือสวยอะอือ บอกตรง โคตรสวยเลยอะ หลังจากที่เรากลับมาจากสวนพฤกษศาสตร์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เอ็ดโมง เอ้ย บ่ายโมงยี่สิบสองโอเค แล้วก็มาแวะกินข้าวกัน บรรยากาศโคตรดีอะค่ะน้องๆ อืม อุ้ย ว้าว นี่แล้วก็มีลำธารนะคะ เดี๋ยวเราขอกินข้าวกันก่อนนะ
Uh.
ตอนนี้จะสี่ สี่โมงแล้วนะคะ จะห้าโมง อันนี้ก็เป็นที่สุดท้ายของเรานะคะ ก็คือวัดช้างคำนั่นเอง ก่อนที่เราจะกลับรอบนี้นะคะ แวะไหว้พระแล้วก็ จะกลับแล้ว ทุกคนคะ ตอนนี้เรากลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ นอนบนรถไฟก็คือสบายมากๆเลย แล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปไปเที่ยวของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าถ้าอยากให้พวกเราไปไหนสามารถบอกได้เลยนะ ไปแล้ว